ดูวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทัวร์ซูเปอร์มาร์เก็ตในออสเตรียกันนะคะโอเค go เราก็พาทุกคนนะมาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่ชื่อว่าลีเดินนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเยอรมนีนะคะที่มาเปิดที่ออสเตรียนะแล้วก็สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตหลักๆของออสเตรียนี่ก็จะมีสปาอาเดก แล้วก็บิลล่านะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นซเออปอร์มาร์เก็ตของเยอรมันมาเปิดที่นี่ข้อดีของมันก็คือราคามันจะถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของออสเตรียนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรให้เราซื้อได้บ้างไปสำหรับรถเข็นของที่นี่นะคะเร,รรรเราจะต้องใส่เหรียญเข้าไปถึงจะเอา รถเข็นออกมาได้นะด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะทุกคนด้านหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเนี่ยก็จะมีพวกดินเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะคะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแบบพวกเกลือหรือพวกดินอะไรที่มันทำเหมือน,อนแทนปุ๋ยอะคะ่ะน่าจะเป็นพวกปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเป็นแป้งพิซซ่านะคะทุกคนนี่เป็นแป้งพิซซ่าแบบสำเร็จรูป แป้งพายแป้งพิซซ่านะคะก็จะมีสลัดเป็นกล่องแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยเป็นพิซซ่าซาลามี่แบบสำเร็จรูปนะคะก็คือเอาเข้าเตาอบได้เลยนะอันนี้กล้วยนะคะกิโลละ1ยูโรหกนะกล้วยเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเป็นหวีก็ได้คะ่ะเราก็หยิบเท่าที่เราอยากจะ ช้นะคะหรืออยากจะกินนะคะแล้วก็เขาก็ช่างตามกิโลนะไม่ต้องซื้อเป็นหวีเหมือนที่บ้านเรานะคะอัง่นอันนี้อัง่นแบบไม่มีเม็ดนะคะกล่องละ2.99ยูโรอันนี้เป็นโซนเบเกอรี่นะคะก็จะมีโดนัทช็อกโกแลตเอาไปด้วย หมูสามชั้นคนแพ็กนี้แพ็กนี้ยูโร63เซนนะคะเห็นป้ายแดงๆไหมคะอันนั้นก็จะเป็นแบบสินค้าลดราคานะคะอันนี้เป็นเนื้อสับนะคะกิโลละ8ยูโรเจ็เซนนะคะทุกคนเนื้อสับนะส่วนอันนี้นะคะเป็นหมูที่ทำสเต็กนะคะกิโลละ 10ยูโรนะคะทุกคนนี่แต่ว่าแพ็คนี้เนี่ยมันจะ400กรัมนะคะก็คือ4ยูโร19เซนนะอันนี้นะคะกล่องนี้เป็นอกไก่นะคะราคากิโลละ11ยูโรนะคะประมาณ12ยูโรนั่นแหละทุกคนอันนี้นะคะข้อดีของที่ลีเดอร์อย่างหนึ่งเลยก็คือนางมีแซลมอนแพ็กขายนะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็นช็อกโกแลตของ Ritter Sport นะคะเป็นแบรนด์ของเยอรมนีนะคะอันละ1ยูโร59นะคะอันนี้นะคะเป็น Raffaello นะคะกล่องนี้จะบอกว่าอร่อยมากอร่อยเป็นรสมะพร้าวนะคะทุกคน Ferrero Rocher อันนี้เท่าไหร่อ่ะไม่ได้ติดราคาเอาไว้อ่ะไม่อ่ะนี่ไงกล่องนี้นะคะ4ยูโร39เซนนะทุกคนตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะคูณ37ไป เออน่าจะถูกกว่าที่ไทยแหละอาราฟาเอโลลดราคานะคะเหลือ2ยูโร99เซนต์แต่แนะนำอันนี้อร่อยมากนอกจากสินค้าบริโภคแล้วนะคะสินค้าอุปโภคเขาก็มีทุกคนจากกระเบือ,อยันเรือรบนะแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบครบเครื่องเหมือนห้างใหญ่ๆทั่วไปก็จะมีสิ่งของที่จำเป็นต่อการใช้ในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยอ่า มีดัมเบลด้วยมีอุปกรณ์ทำรับออกกำลังกายด้วยนะคะมีลูกบอลด้วยทุกคนลูกบอล7ยูโร99นะคะอันนี้มีเคทันเบลนะคะ9ยูโรใช่ไหมอันนี้หรืออันนี้วะเอออันเนี้ยเคทันเบล9ยูโร10ยูโรโคราบ,บี้นะคะลูกละ99สเซนอันนี้ใช้ตำแทนมาล์ลก่อได้แก้ขัดได้ทุกคน แตงกว่าลูกละ1ยูโร29เซนต์นะคะทุกคนนมนะคะกล่องนี้นะะประมาณ1ลิตร1ยูโรนะคะข้อดีของซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมันอีกอย่างหนึ่งก็คือนางมีเครื่องในขายนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนไส้กรอกกันไปเลยนะจ๊ะไส้กรอกเยอรมันล้วนๆเดี๋ยวเราจะลองเอาอันนี้ไปกินนะทุกคนด้วยความที่มันเป็นของเด็กอะ่ะมันก็ไม่น่าจะเค็มปะเพราะว่าไส้กรอกเยอรมัน,นี่ขึ้นชื่อเรื่องความเค็มนะจ๊ะชนะเลิศเรื่องไตวายจ้าอันนี้ก็เป็นวายนะคะซึ่งไม่รู้ว่า อันเนี้ยคุณภาพแค่ไหนดีหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่กินวายนะแต่จะบอกว่าราคาถูกมากทุกคนให้ทุกคนดูราคาเองละกันนะคะอันนี้เป็นราคาของจอห์นนี่วอล์กเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นเบียร์ผสมเลมอนนะคะทุกคนเรียกว่าราดเลอร์นะกระป๋องหนึ่งก็1ยูโร25เซนนะคะใครบอกว่าเบียร์ถูกกว่าน้ำไม่จริงหรอกน้ำก็ยังถูกกว่าเบียร์ทุกคนเอออันนี้ก็น่าจะเป็นไวายที่มันแบบดีๆป่ะ เป็นชีสนะคะเกาดาชีสราคาก็เนี่ยตามนี้เลยนะอันนี้มอสซาเรล่านะคะมอสซาเรล่าถุงละ99เซนนะคะประมาณ35บาทนะคะประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นมอสซาเรล่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบไลท์นะคะราคาเท่ากันทุกคนอันนี้ก็เป็นมอสซาเรล่านะคะ 125กรัมเท่ากันแต่ว่าแพงกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมอันนี้นะคะชีสที่แบบเป็นเป็นชีสเนยเหรอบูทเทอร์เคเซอร์อะ่ะน่าจะเป็นแบบพวกสแนค็คเอาไว้กินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาก็ตามนี้ค่ะทุกคน ชอบกินชีสเล่นเป็นสแน็คก,ก็ตามนี้ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นเชดดาร์ชีสนะคะเอาไว้ทำแซนด์วิชนะคะขนมปังเบอร์เกอร์นี้ อเคค่ะอันนี้ก็เป็นของที่เราคิดว่าน่าจะซื้อทั้งหมดในวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าบินวันนี้ที่เราจ่ายเงินไปนั้นเราจะจ่ายไปเท่าไหร่นะคะส่วนมากก็จะมีแต่ขนมนะคะทุกคนขนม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  ใครที่อยากได้พวกแบบการ์ดของขวัญการ์ดเติมเงินอะไรอย่างเงี้ยก็หยิบตรงเคาน์เตอร์ได้เลยค่ะมันก็จะอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ วิธีการคืนรถเข็นของที่นี่นะคะก็คือตอนมาเอาเนี่ยเราหยิบรถเข็นแล้วก็หยอดเงินเข้าไปใช่ไหมคะวิธีการคืนก็คือเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วเหรียญที่เราหยอดเข้าไปเนี่ยมันก็จะออกมานะคะเราก็จะได้เงินคืนนะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะคะก็จะให้ดูวิว รอบๆลีเดอร์นะคะตรงนี้ก็จะล้อมรอบด้วยภูเขาภูเขาไหมเราอะภูเขาหรือว่านะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ช้อปปิ้งวันนี้นะคะเราหมดไปทั้งหมดประมาณ71ยูโรนะคะทุกคนก็คือ ถ้าปกติถ้าไปซื้อที่อินเตอร์สปานะคะก็จะหมดประมาณ80-90หรืออาจจะถึง100อะไรเงี้ยเพราะว่าราคาสินค้าเนี่ยมันก็ถูกแพงต่างกันเนี่ยก็คือค่อนข้างค่อนข้างเยอะทีเดียวประมาณ1ยูโร2ยูโรกันเลยทีเดียวนะคะในในสินค้าที่เป็นสินค้าประเภทเดียวกันนะคะก็วันนี้นะคะก็ถือว่า ซื้อของได้ถูกแล้วก็ได้แบบเนื้อสัตว์ได้แซลมอนได้เครื่องในนู่นนี่ที่ต้องการนะคะถามว่าทําไมถึงไม่ไปลีเดรนตลอดเพราะว่าลีเดรนเนี่ยมันค่อนข้างไกลาจากบ้านนะคะแต่ว่า ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นเอ่อสปาอันนี้ก็จะเดินทางสะดวกก็เลยยอมจ่ายเงินแพงนะคะแล้วก็ไปซื้อของที่นี่สัมกกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ดูจบนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูราคาสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะของออสเตรียนั่นก็คือ อินเตอร์สปานั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาสินค้าในอินเตอร์สปาเนี่ยจะประมาณไหนนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ